ครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับนะเอาอ่าเมื่อนี้ก็ว่าแจ้งข่าวดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมข่าวดีอะไรครับข่าวดีคือน้องถุงเงินได้โทรศัพท์แล้วนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผมนี่นะครับเนาะซื้อให้ได้ด้วย เอฟ ซี ครับผมของใหม่ล่าสุดนะครับเนาะอันนี้เอาออกมาให้ เอฟ ซี เบิ่งครับแต่ว่าตัวโทรศัพท์ของคือตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ครับผมของน้องถุงเงินนะครับเด้อใหม่ล่าสุดแกะกล่องครับ เอฟ ซี ครับผมอย่างสวยเลยนะครับเนาะราคาก็อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ฮอดอ่า สองพันเก้า ครับ เอฟ ซี ครับผมขอบคุณผู้นี้แน่นะครับไปย่อยมาขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อที่ให้กำลังแรงใจจากน้องถุงเงินเนาะครับเนาะอันนี้แกะกล่องมาให้ครับ เอฟ ซี ครับผมแกะกล่องมาให้ดูเรียบร้อยนะครับเนาะ แล้วก็ พร้อมกับ ครับมันขอบมันครับ เอฟ ซี ครับผมคือกรอบมันนี่นี่ครับ เอฟ ซี ครับผมนี่กรอบมันเนาะครับเนาะอันนี้คือกล่องอ่ากล่องของอ่าน้องถุงเงินอ่าเพิ่น ได้โทรศัพท์ใหม่ด้วยครับด้วย เอฟ ซี ครับผมครับเนาะ ได้โทรศัพท์ใหม่เรียบร้อยครับ แต่สีส่งไปเพิ่นเมื่อนี้นะครับแล้วข่าวดีอีกอย่างหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผม น้องถุงเงินโทรมาเมื่อกี้บอกครับพี่ครับนี่ นะครับเป็นกล่องนะครับเนาะเป็นกล่องของอ่า กับวอลคอมอ่าก็เป็นสองเจ็ดเก้าเก้าครับพี่ครับผมอันนี้นะครับเนาะอ่า มีทั้งกล่องทั้งกรอบพร้อมให้เรียบร้อยครับพี่ครับผม สิได้เอาน้อง เอฟ ซี น้องถุงเงินนะครับ เอฟ ซี ครับผม ส่งไปให้น้องถุงเงินนะครับเด้อกับค่าส่งค่าอย่างเดียวกับที่ ตกอยู่บนหลังเนาะครับเนาะ แล้วก็ซื้อซิมใส่ให้อีกแต่ว่าน้องถุงเงินบอกว่า ซิมที่จะใส่นี่ครับเนาะให้โทรไปถามน้องถุงเงินอีกทีหนึ่งก่อน เอฟ ซี ครับผมบอกครับอ่านั่นก็ซื้อทองให้ใส่เรียบร้อยนะครับทองแขวนอยู่คอนะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า ให้น้องถุงเงินนะครับเนาะ เอฟ ซี อ่าให้ทองมาครับ เอฟ ซี ครับผม หนึ่งสลึงนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมแต่ที่แขวนอยู่นั้นคือ อ่าหนึ่งบาทห้าสิบครับ เอฟ ซี ครับผมน้องถุงเงินแขนอยู่นั่นคือหนึ่งบาทห้าสิบตังค์นะครับเนาะ ว่าร่วมอยู่นี่พอไว้กะ รวมรวมแล้วครับ ได้หนึ่งบาทห้าสิบตังค์ นะครับเรื่องของน้องถุงเงินนะครับเนาะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะที่เมตตาน้องถุงเงินกับพี่ครับผม ให้น้องถุงเงินมีถอดใส่ใส่พร้อมกับมีอ่า โทรศัพท์ใส่ครับพี่ครับผมอันนี้ แต่ว่าซอยนี่เสียวแขนข้อน้องถุงเงินหนึ่งสี่นะครับเด้อที่บ่ได้ส่งไปเพราะว่า สิส่งไปให้เพิ่นแต่โทรศัพท์นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นโทรมาหาพ่อไว้อยู่เป็นประจำเดี๋ยวฟังน้องถุงเงินนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อ้าวถุงเงินมาแล้วครับถุงเงินดีใจไหมลูก
ครับ
ดีใจ เอฟ ซี ซื้ออ่าทองให้ซื้อโทรศัพท์ให้ถุงเงิน
ครับผมครับผม
อ่าถุงเงินจะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี นะลูก
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับทุกทุกคนครับ
เออครับเอาขอบคุณถุงเงินจะเอาเอ่อ เลขเบอร์โทรน่ะเลขท้ายอะไรลูก
ถุงเงินจะเอาเบอร์โทร เบอร์โทร เก้า ศูนย์เจ็ดนะ
เก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
เอาลงท้ายด้วยเก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมลูก
เบอร์โทรถุงเงิน ลงท้ายครับ
อ๋อเอาตัวท้ายเก้าศูนย์เจ็ด ถุงเงิน
ครับ
ดีใจมากไหมลูก
ดีใจครับ
อืมดีใจมากเลย
ยังเสียใจนิดหน่อยอ่ะ
เสียใจอะไรลูก หืม
ว่ามีคนพูดถุงเงิน
ไม่มีคนพูดกับถุงเงิน
มีคนพูดให้ถุงเงินถุงเงินไม่พอใจอยู่ครับ
โอ้ใครใครพูดให้ถุงเงินลูกเขาเขาหยอกเล่นมั้งลูกเขาไม่ได้ เขาไม่ได้พูดให้ถุงเงินดอกเขาหยอกเล่นลูก อืม
ต้องมาหยอกเล่นกับถุงเงินเพราะถุงเงินก็บอกตรงๆ
อืม เออถุงเขาเขาเขา
ถุงเงินไม่เคยพูดเล่นกับใครเลยนะพ่อ
เออเขาก็รักถุงเงินนั่นแหละลูก
แล้วไม่ต้องมาเล่นกับถุงเงินแบบนี้
อืมนี่นี่นี่พ่อซื้อมาอันกล่องนี่ไอตัวตัวกรอบมันนี่สีเหลืองสวยสวยลูกสีชมพู ชอบไหมลูก
ครับเอา พ่อเอาสี สีเหลืองดีกว่านะ
อ่าคล้ายๆสีเหลืองนะลูกคล้ายสีเหลืองแต่ว่าตัว
ครับผมก็จะเอาสีเหลือง
อ่าตัวตัวเครื่องมันเป็น
มาทั้งสองอันเลยนะส่งมาทั้งสองอันเลยส่งเงินเลือกเอาเองนะ
เออ เออ ตัวตัวเครื่องมันสีสีฟ้านะลูก
ครับ
อ่าเพราะว่ามันไม่มีสีเอ๊ะชอบไหมลูก
ชอบมาก ครับ
เออตัวตัวนี้เออตัวตัวนี้คือตัวกรอบมันนะครับ
ครับครับ
ตัว ตัวตัวกรอบกรอบ
ถุงมาทั้งสองอันเลยเดี๋ยวถุงเงินเลือกเอานะครับ
เออสสองอันใช่ไหมลูกอืม
ครับ
อ่านี่พ่อซื้อมาเดี๋ยวเรียบร้อยอ่าให้เอฟซี
ครับผม
ดูก่อนแล้วก็จะอ่าส่งไปให้ถุงเงิน
ครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับเบอร์โทรเงินบอกสามตัวเลยนะ
ครับผม อืม อ่างวดนี้บอกสามตัวเลยบ่ลูก
ครับเอาเบอร์โทรถุงเงินแล้วกัน
อืม เอาเบอร์โทรถุงเงินแล้วกัน
ครับแล้วก็อยากได้โทรหาถุงเงินนะ
โอ้ เออถ้าถ้าใครอยากได้หวยให้โทรหาถุงเงินเลยใช่ไหมลูก
ครับ
เอ้าแล้วเขาจะไม่ดูคลิปพ่อนะนี่ถ้าโทรหาถุงเงิน
ดูสิดูสิจะไม่ดูได้ยังไง
โอ้
ถ้าไม่ดูถุงเงินจะไม่บอกเขานะถุงเงินก็จะบ้อกว่าต้องดูคลิปพ่อไหวด้วยนะ
โอ โอ
ถ้าไม่ดูถุงเงินไม่บอกนะ
้ เออ โอ้ต้องให้เอฟ
ถ้าไม่ผมไม่ดูของพ่อไหวนะ
เออ
ถุงเงินจะไม่บอก
โอ้ อืม
ให้ด้วยไม่ให้ยินเสียงด้วยนะ
เหรอ
ครับถ้าคนไหนโกหกถุงเงินถุงเงินจะรู้
อืม โอ้
ถุงเงินจะเขียนเบอร์โทรไว้เลย
เหรอ
ครับถ้าคนไหนโทรมานะถุงเงินจะเขียนเบอร์โทรเลยถ้าเบอร์โทร้โทรขึ้นให้ไม่เฮียงเขียนไว้ให้เลย
โอ โอ้ถ้าใครโทรมา
ถ้าคนไหนโกหกนะถุงเงินจะรู้เลย
โอ้ อืมถ้าใครโทรไปหา
โกหกถุงเงินไม่ได้นะ
อืมโกหกถุงเงินไม่ได้ใช่ไหมลูก
ถ้าถ้าโกหกถุงเงินนะถุงเงินจะไม่คุยด้วย
อืม อืม โอ้ อืม
ถุงเงินรู้
เหรออืม
ครับ
อืมวันนี้ เอฟ ซี เขาก็ใจดีเขาก็รวมกันซื้อ
ครับ
ทองให้ซื้อ
ขอบคุณครับโทรหาเล่นกับถุงเงินหน่อยนะ
เออให้
แล้วก็เติมเงินใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ถุงเงินนะถุงเงินไม่มีตังค์นะไม่มีใครให้ตังค์เลยอ่ะ
โอ้ต้องเติมให้ถุงเงินทุกเดือนด้วยเลยลูก
ครับเพราะอย่างนั้นถุงเงินไม่มีเวลาโทรหาใครนะต้องโทรหาถุงเงิน
อืม โอ้ อืมอืมอืมอ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แม่เฮียงสมัครรายเดือนเติมให้ทุกเดือนเลยนะลูกเนาะ อืม
นี่ยังไม่ทำให้อยู่ดี
เออก็ให้ร้านเขาทำนะลูกแม่เฮียงก็ทำไม่เป็นหรอกต้องไปให้ร้านเขาทำให้บอกว่าสมัครรายเดือนให้ถุงเงินหน่อยเดือนละสองร้อยกว่าบาท ถุงเงินจะได้โทรมา
ครับ
อืมอืม
ครับ
อ่าถุงเงินจะได้โทรมาหาแล้วก็ใครก็ถึงแต่ละเดือนปุ๊บก็จะมีคนเติมเงินให้ถุงเงิน
โอเคครับต้องอย่างนั้นนะต้องสัญญากันนะ
อ่า อืม อืม เออสัญญานะลูกสัญญานะ อืมแล้วก็บอก
ครับ ก็ไม่ได้นะก็ไม่ได้นะถุงเงินจะไม่ให้เลยนะ
เออ เออถุงเงินก็ต้องบอกหวยให้ถูกทุกทุกงวดนะลูกเด้อ
ครับ
อืม
ได้อยู่แล้วครับ
ได้อยู่แล้วอืม
ครับ วันนี้ซื้อเบอร์โทรศัพท์ถุงเงินแล้วครับ
โอ้ซื้อเบอร์โทรศัพท์ถุงเงินเลย
ครับ
โอ้ อืมซื้อเบอร์โทรศัพท์ถุงเงินเลยถุงเงินให้ตัวนี้ใช่ไหมลูก
ครับ
อืม
แต่ปู่ก้วงปู่ดำให้ตัวไหนผมก็ยังไม่รู้เลย
โอ้ ถุงถุงเงินยังไม่รู้เลยเหรอ
ยังไม่รู้ครับ ครับ ยังไม่รู้เลยนะครับต้องต้องซื้อแต่หน้าแต่หลังนะไม่ใช่ว่าตรงๆเลยไม่เอานะ
อืม อืม อ๋อ ต้องตัดเอาสองตัวเลยลูก
สองตัวค่ะ
อืมต้อง
ได้ค่ะอย่างนั้นนะ
เออสามสามตัวนี่มาไหมลูกสามตัวนี่
ไม่แน่ใจนะครับ
อ๋อแต่ต้อง
เพราะว่าถุงเงินยังมองไม่เห็นเลย
อ๋ออืมถุงเงินมองเห็นแค่สองตัวเหรอ
แต่ว่าเขาป้องเบอร์โทรนะไม่ใช่เลขนะ
ฮะ
เบอร์โทร
อืม
เบอร์โทรศัพท์ถุงเงินนะ
เออ
ครับคนไหนอยากได้ก็ซื้อเอายังไม่ใช่เลข
โอ้ยังไม่ใช่เลข
อ๋อพ่อจำได้แล้วรู้ไหมที่ว่าถุงเงินจะไปนั่งสมาธิอ่ะ
เออ
ตรงถุงเงินจะเอาเบอร์นั้น
โอ้
ใช่เก้า ศูนย์เจ็ดนะ
โอ้เหรอ
ครับผมเอาตัวนั้นดีกว่าว่า
อืม เออ
เก้าศูนย์เจ็ดนะ
เก้าศูนย์เจ็ดนะลูกเนาะ
ครับที่ว่าผมมันจะไปนั่งสมาธิอ่ะ
อืม
เก้าร้อย สิบเจ็ดนะ
เก้าสิบร้อยสิบเจ็ดหรือเก้าศูนย์เจ็ดลูก
เก้าเก้าศูนย์เจ็ดนะ
เก้าศูนย์เจ็ดอ๋อที่ถุงถุงเงินบอกว่าถุงเงินจะไปนั่งสมาธิอ่าเก้าร้อยเจ็ดปีเนี่ยลูก
ครับ ครับ ครับ
เก้าร้อยสิบเจ็ดปีหรือเก้าร้อยเจ็ดปีลูก
เก้าร้อยเจ็ดปี
นั่นเลย
พ่อนี่เขาพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะแล้วต้องเงินไม่ไปเขียนใส่มือให้เลยนะ
โอ้ อืม
พ่อพูดไม่ฟังของเงินใช่ สามตัวนะ
อืม ครับ อืม
พ่อจะเอาบ้านไหมล่ะ
อืม
พูดกับฟังถุงเงินบ้างดิ
เออ พ่อก็ฟังอยู่แต่ว่าบางทีพ่อก็
พ่อนี่
ถุงเงินก็พูด
ชอบ ก็พูดอ่ะ
เออ
พ่อนี่
เออ พ่อหูไม่ค่อยดีนะลูก
นี่ก็ให้ไม่เฮียงดูให้ซะเลย
เออ พ่อหูไม่ค่อยดีพ่อก็ชอบถามอยู่เรื่องเนี่ย
ใช่
กลัวกลัวถุงเงินลืม
ไม่ลืมหรอกพ่อมันชอบ
อืม
พูดร่ำไรจัง
เออเหรอโอ้ยพ่อนี่เป็นคนร่ำรีบอะไรนะลูกเนาะ เอาเบอร์โทรของถุงเงินที่ให้ถุงเงินว่าจะไปนั่งสมาธิ ตัวไหนลูก
ครับ เก้าศูนย์เจ็ดนะพ่อ
เก้าศูนย์เจ็ด
ครับก็ตัวเบอร์โทรเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะที่ร้านป่ะนะ
อ๋อ เออเออต้องมีสิลูกต้องให้ได้ต้อง
ต้องหาให้ได้นะพ่อเนาะ
เออต้องหาให้ได้
ต้องมีให้ได้เนาะ
อืม ต้องหาให้ได้ นะเก้าศูนย์เจ็ดเลขท้ายเบอร์โทรของถุงเงินครับ
ครับ ครับ
เอฟ ซี ครับผม อืมถุงเงินบอกมาแล้วนะครับว่า บางครั้งก็หลุดไปเป็นเก้าสิบเจ็ด <laughs> ก็เลยลงเอาไว้แต่ถุงเงินบอกย้ำๆคือ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าร้อยเจ็ดปีใช่ไหมลูก
ครับ
อืมถุงเงินมาคุยคุยกับพ่อไหวว่าจะไปนั่งสมาธิเก้าร้อยเจ็ดปีนะ เอฟ ซี ครับผม
ครับตอนนั้นถุงเงินโมโหให้พ่อไหวอ่ะ
โอ้
มีคนว่าถุงเงิน
เหรอเอ้าคนว่าถุงเงินทำไมโมโหให้พ่อล่ะพ่อไม่ได้ว่าให้ลูกพ่อเลย
ครับ ถุงเงินโมโหอ่ะ
อืม
ถ้าโมโหมันโมโหลงไม่ได้อ่ะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
เขาได้โกรธโกรธยาวเลยอ่ะ
เหรอ โอ้ยกวดยาจะมากวดให้พ่อทำไมเนาะพ่อไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
อืม เอา เอฟ ซี ครับ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นเองนะพ่อนะ
เนอะมันเป็นเองเหรอ
ครับ
อืม นี่ก็เวลาเท่าไหร่แล้วลูกเนี่ยอ่ะพอดีเลยอ่าได้เวลาพ่อจะต้องไปส่งของให้ถุงเงินเด้อ อืมอืม
ครับ
เลขท้ายเก้าศูนย์เจ็ดนะลูกเนาะ
ครับ
ครับผมเอาพ่อจะไปส่งของให้ให้ถุงเงินก่อนเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ครับเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เอฟ ซี ครับผมกับเลขน้องถุงเงินเสี่ยวเลขท้ายเก้าศูนย์เจ็ดเมื่อนั้นน้องถุงเงินก็ว่าสิเป็นนั่งสมาธิเก้าร้อยเจ็ดปีนะครับเนาะบางครั้งบางที่ก็หลุดออกมาเก้าหนึ่งเจ็ดคือกันอ่าพอไว้ก็เลขนึกแต่ก็เลยลงมาให้ เอฟ ซี กันทุกคนด้วยครับด้วย เอฟ ซี ครับผมเลขท้ายเบอร์โทรน้องถุงเงินต้องไปหาให้ได้คือเก้าศูนย์เจ็ดครับอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้มาในลำให้ด้วยให้เป็นเศรษฐีครับผมขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ